สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ present ของ TADA ยุ้ยและทีมงาน TADA Pro ได้จัดทำวิดีโอ present ชุดนี้ขึ้น เพื่อแนะนำสินค้าและวิธีการใช้ให้แก่ลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าสามารถติดตามผลงานของเราได้ทาง Facebook และ YouTube เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หลังจากเข้าใจเรื่องการตั้ง address พา แอล อี ดี แล้วก็ beam เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าอะไรอยู่ชั้นแน่นไหน ซึ่งเราจะรู้หมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาโปรแกรมใช้งานกันนะครับ เริ่มแรกเราก็ exit clear ไปก่อนนะครับ เพื่อให้มัน ไม่ติดค่าอะไรตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดันสามตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกโปรแกรมพา แอล อี ดี ก่อน เราตั้งไว้ห้าชุดก็หนึ่งถึงห้ากดพร้อมกันมาเลยครับ เปิดจะขึ้นมาหนึ่งถึงห้าชุดนะครับ เราก็ดันขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น strobe เราลงไปก่อนนะครับ เราลงไปก่อนนะครับ เราต้องการสีแดง เราก็ดันสีแดงขึ้นมา ทีเนี้ยเราได้สีแดงแล้วหนึ่ง scene เราก็กด scene นะครับ กด scene นะครับแถวนี้จะกระพริบ ก่อนจะกดปุ่มตรงนี้ลงไปเพื่อให้มันจดจำนะครับ ให้ตัวเครื่องจดจำสีแดงควรจะดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ A B C แถว C นะครับ ต้องให้เป็น Record by Fixture นะครับ อย่าเป็น Record by Channel นะครับ ถ้ามันเป็น by Channel ต้องกดลงไปให้เป็น Fixture คือมันจะจำค่าทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็น Channel เนี่ย มันก็จะปั๊มจะจำเฉพาะค่าที่มีสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ พวกนี้พี่แกจะไม่จำนะครับ พี่แกจะไม่จำแล้วก็กดให้เป็น Record by Fixture นะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ไป ตึง ทีนี้ยังไม่พอเราจะเอาอีก อีกชั้นหนึ่งเราจะเอาเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ กด scene ส่วนตรงนี้ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องไปจำไม่ต้องไปดูแล้วทำครั้งเดียวพอนะครับ เปลี่ยนครั้งเดียว กดไปเลยครับนะครับ เอาอีกนะครับเด่นสีเขียวลง scene ที่สามจะเป็นสีฟ้ากด scene save ลงไปนะครับ scene ที่สี่อยากได้เป็น strobe นะครับ strobe ขาวแล้วก็เอาหกเจ็ดแปดขึ้นมาเลยนะครับ strobe ก็ตัวสองเนี่ยครับ นะครับพอได้แล้วก็ ปึ๊บ กดไปตัว C นะครับเสร็จแล้วกด exit key ออกไป นะครับสไลด์พวกนี้จะไม่มีผลแล้วลองดันดู หนึ่งสีแดงนะครับ สองสีเขียว สามสีน้ำเงินสี่ strobe เห็นไหมครับนี่คือกับซีนง่ายๆลองดูพวกนี้ก่อนนะครับ และเขาก็ยังเหลือให้อีกเยอะนะครับเหลือให้เยอะ สองสามอันนี้ผมตั้งเป็นสามยังเหลือสองเหลืออะไรอีกนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับ ลองเล่นๆดูนะครับ ลองดูครับ